เป็นผู้หญิงยุคใหม่ จะใส่ใจเรื่องหน้าตาอย่างเดียวคงไม่พอ ต้องใส่ใจสุขภาพด้วย จึงเริ่มต้นออกมาวิ่ง พอได้ผลลัพธ์ที่ดี จึงเสพติดการวิ่งแบบจริงจัง
คอเลสเตอรอลในเส้นเลือดสูงมากๆ ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนอ้วนค่ะ จึงทำให้ต้องค้นหาวิธีลดค่าคอเลสเตอรอลเพื่อสุขภาพร่างกายของเราค่ะ
การวิ่งเป็นกีฬาที่ง่ายนะครับ ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะ แค่มีรองเท้าผ้าใบรองเท้าวิ่ง
ก่อนหน้านี้เอ๊ไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ เลยอยากหันมาดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพ มีพี่ชวนไปวิ่งที่สวนสาธารณะค่ะ เห็นว่าน่าสนุกดี เราเลยลองออกไปวิ่ง
การวิ่งของผมเองเนี่ยผมก็จะมีแผนของผมสำหรับวิ่งเพื่อออกกำลังกาย วิ่งเพื่อซ้อมแข่ง
สำหรับเอจะวิ่งสัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้งค่ะ วิ่งให้สนุก รู้สึกสบายๆ ไม่บังคับตัวเองจนมากเกินไป
สุขภาพที่ดีสามารถสร้างได้ด้วยวินัยการออกกำลังกายของเราเอง ไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็วนะคะ แค่ใส่รองเท้าออกมาเดินก็ชนะใจตัวเองแล้วค่ะ
เวลาเราไปแข่งขันเนี่ยเราก็เจอกับเพื่อนๆ เราก็ได้วิ่งในสนามที่มันมีความสนุก เวลาเราวิ่งจบก็รู้สึกภาคภูมิใจว่าสิ่งที่เราซ้อมมาเนี่ยเราสามารถที่จะทำมันสำเร็จในจุดประสงค์ที่เราวางไว้
สิ่งหนึ่งที่นอกจากการซ้อมแล้ว คือใจและสมาธิ เราต้องอยู่กับความเหนื่อยนั้นให้ได้ พอทำได้ตามเป้าหมายแล้วมันโคตรมีความสุข
สิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยมันจะคุ้มค่า อยากให้เพื่อนๆออกมาวิ่งกัน
สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องทำเอง ออกมาวิ่งกันนะคะ